สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่เริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดโครงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน กิจกรรม การผลิตและแปรรูปสมุนไพรจังหวัดขอนแก่น ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยได้สนับสนุนปัจจัยการผลิต ได้แก่ สารชีวภัณฑ์ ต้นข่าเหลือง กระชายขาว ขมิ้นชัน และไพล ชนิดละ 500 ต้น โดยมีเกษตรกรเป้าหมายจำนวน 50 ราย และอีกหนึ่งโครงการก็คือ โครงการพัฒนาเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ให้ได้มาตรฐาน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการผลิตมันสำปะหลังปลอดภัยตามมาตรฐาน GAP โดยได้สนับสนุนท่อนพันธุ์มันสำปะหลังจำนวน 26,540 ท่อน และอุปกรณ์สำหรับติดตั้งระบบน้ำหยดของแปลงต้นแบบหนึ่งแปลง โดยมีเกษตรเป้าหมายจำนวน 40 ราย โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำท่อนพันธุ์ที่ได้รับการสนับสนุนไปทำแปลงพันธุ์มันสะอาด และสามารถผลิตท่อนพันธุ์ขยายให้กับเกษตรกรพื้นที่ใกล้เคียงต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 และเจ้าหน้าที่จากกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ตรวจประเมินแปลงกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ในการขอรับรองมาตรฐาน GAP ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรในแปลงใหญ่ ณ สปก.เครือข่าย คุณแม่สงบ กำเดช หมู่ 13 ตำบลในเมือง สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนการดำเนินกิจกรรม สปก.เครือข่าย นายทวีชัย ศรีทน ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านศรีปทุม หมู่ 11 ตำบลเขาน้อย ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีรายได้ตลอดทั้งปี เมื่อมีการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จแล้ว ก็จะทำการปลูกพืชหลังนา สร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่ง โดยผลผลิตที่พร้อมเก็บเกี่ยวในช่วงนี้ได้แก่ มะเขือเทศราชินี โดยให้ผลผลิตตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 40 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม และผักหวานป่า ซึ่งเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ให้ผลผลิตที่คุ้มค่า ลงทุนเพียงครั้งเดียว สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานหลายปี โดยจะให้ผลผลิตช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปี ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 200 ถึง 250 บาทต่อกิโลกรัม จำหน่ายตามตลาดชุมชน ตลาดออนไลน์ รวมถึงการออกบูธตามสถานที่ต่างๆ โดยจะมีลูกสาวที่เป็น Young Smart Farmer ของอำเภอเวียงเก่า เป็นผู้ดูแลด้านการตลาดให้ และทางสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า ยังใช้ศูนย์นี้เป็นสถานที่อบรมโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 3 การอบรมในครั้งนี้ได้ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลการผลิตพืชในพื้นที่ของตนเอง และได้ร่วมกันคัดเลือกพืชเศรษฐกิจที่สนใจ จากการวิเคราะห์เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย ได้คัดเลือกส้มโอ เพราะเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ให้ผลผลิตที่คุ้มค่า ลงทุนเพียงครั้งเดียวก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานหลายปี และยังจัดการโรคและแมลงได้ง่าย ส่วนประเด็นการเกษตรที่ต้องการพัฒนาพืชเศรษฐกิจก็คือ การพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ทำการเกษตร วันที่ 15-16 พฤษภาคมที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า ร่วมออกร้านจำหน่ายมะม่วง และร่วมส่งผลผลิตและผลิตภัณฑ์ประกวดในงานมหกรรมมะม่วงจังหวัดขอนแก่น โดยในการประกวดแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะม่วง สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และในงานก็มีเกษตรกรนำผลิตภัณฑ์จากมะม่วง และผลผลิตจากมะม่วง รวมถึงผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายจากทั้ง 26 อำเภอในจังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการกระจายสินค้าและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ณ บ้านเฮือนไทยโบราณ หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น และกิจกรรมส่งท้าย สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่า ได้จัดอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer กิจกรรมย่อย ถ่ายทอดความรู้เพื่อสมรรถนะเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer โดยการอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรที่มีศักยภาพในการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิต การแปรรูป การตลาด ตลอดจนการเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกรให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ซึ่งมีเกษตรกรเป้าหมายจำนวน 10 ราย ณ แปลงเกษตรกรบ้านหนองดู่ หมู่ที่ 12 ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ส่วนในเดือนหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงเก่าจะมีกิจกรรมอะไรอีกนั้น อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ